เป็นไง
ตัวนี้แหละฮะ
ที่บดกาแฟตัวนี้
ตอนนี้ใช้อยู่ตัวเดียวเลยฮะ
ครับผม
เพราะว่า มัน มีไอ้นี่ครับ
มีอะไรครับ
ที่สุดยอดมาก
ฮีเตอร์ อ๋อ
ก้อนนี้คือก้อนลูกปืนครับ ไม่มีที่ไหนทำ
เพราะฉะนั้นแกนหมุน center แข็งแรง
แข็งแรงไม่ดิ้น
อืม
ผงกาแฟเสมอฮะตัวนี้ฮะ
อืมครับผม
นี่ครับโชว์กัน นี่ก้อนลูกปืนทั้งก้อนครับ
มันแล้วมันมีผลยังไงนะครับ
ครับ มีผลทำให้เวลาเราบดเม็ดกาแฟนะครับ แกนโม่เนี่ยครับ แกนโม่มันจะรักษา แนวไม่ค่อยแกว่งแกว่งน้อยมากครับ
มันตรงมากใช่ไหมครับ
ตรงค่อนข้างตรงครับ
อืม
ทำให้ เฟืองบดเนี่ยครับมันอยู่กับ center และกาแฟผงกาแฟเนี่ย มันจะเม็ดเท่ากัน
ถ้ามันแกว่งปุ๊บเนี่ย ไอตัวเนื้อเซรามิกมันก็มีโอกาสสึกใช่ไหมจริงไหม
ครับ ใช่ มันบี้กันด้วยใช่ครับ
มันโดนโยกไปใช่ไหมเออ
แล้วก็ ถ้าเจอช่วงเม็ดแข็งมัน ก็ดิ้น ก็จะเจอผงที่แข็งบ้างเอ้ยใหญ่บ้างเล็กบ้างใหญ่บ้างเล็กบ้างอะไรเงี้ยฮะ
เออ อืม โม่มันจะดิ้น
โมมันดิ้นแล้วรสกาแฟก็ไม่นิ่ง
แล้วพี่ว่าขนาดมันน่ารัก
น่ารักพอดีแล้วก็จับง่ายฮะ
น่ารักไงใช่ไหม หนึ่งถ้วยพอดีปุ๊บพอดีเป๊ะเลยนะกะพอดีเลย
นี่ครับ บดเสร็จปุ๊บ
อืม
หนึ่งถ้วยเทพร้อม ตัวนี้ดีฮะ
เอ๊ะมันที่บดกาแฟของอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
ของอะไรครับเนี่ย
ฮะของเจ๊ใสนี่เอง
จีไซ Java Mill Java Mill ฮะ
<laughs> อันนี้
ครับ
เจ๋งจริงครับ
เจ๋งจริงครับ
เจ๋งจริงรายจริงนี่ศัพท์ใหม่
เจ๋งจริงอะไรจริงเก็บก็ง่าย
ใช่ไหม
เพียงแค่นี้ พกติดเป้ไม่เกะกะ
หายากนะครับ
บดก็ง่าย
ของนี้หายาก
มาเท่าไหร่ก็
มันเล็กพี่เก็บทีไรหาไม่เจอทีเลย
<laughs> หาไม่เจอ <laughs> ของหายาก <laughs> เล็กๆกระทัดรัด